ถ้าอกย้วยยานแล้วเสริมหน้าอกอย่างเดียวได้ไหมไม่ยกกระชับได้ไหมไม่อยากเป็นแผลเป็น ถ้าอกย้วยยานแล้วไม่ยกกระชับได้ไหมไม่อยากเป็นแผลเป็นเสริมหน้าอกอย่างเดียวได้ไหมหมอต้องบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าคนไข้บางคนที่ไม่อยากมีแผลจริงๆนะฮะ แล้วหมอตรวจแล้วเนี่ยคนไข้มีความคล้อยของเต้านมนะฮะเป็นข้อบ่งชี้ที่ต้องยกกระชับแต่คนไข้ไม่อยากยกกระชับอยากจะเสริมให้มันตึงอย่างเดียวได้ไหมคำตอบคือได้ถ้าคนไข้คนนั้นเป็นแค่การคล้อยระดับ A ก็คือว่าหัวนมเนี่ยต่ำกว่าราวนมไม่มากนักต่ำกว่านิดหน่อยหรือเท่ากันแต่มีลักษณะเป็น เต้านมด้านล่างตกลงไปนิดเดียวนะแต่ว่าหัวนมเนี่ยยังตั้งดี อันเนี้ยในคนไข้กลุ่มเนี้ยในบางครั้งเนี่ยถ้าคนไข้ไม่ต้องการที่จะมีแผลยกกระชับจริงๆนะหมอแนะนำว่าบางทีเราสามารถใช้การเสริมเต้านมนะบวกกับการใช้เทคนิคบางอย่างเช่นการใช้เสริมหน้าอกโดยวางซิลิโคนใต้ fascia หรือว่า subfascial ที่หมอทำอยู่เนี่ยหรือว่าการใช้ ซิลิโคนทรงสูงเพื่อช่วยดันทรงหน้าอกขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็พอช่วยในเรื่องที่ว่าทำให้หน้าอกเนี่ยมันตึงขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องไปมีแผลยกกระชับ แต่ถ้าในกรณีนี้เนี่ยก็ต้องรู้ไว้ว่าต้องเป็นการหย่อนคล้อยที่ไม่มากนะฮะระดับ A เท่านั้นนะฮะคือระดับ B ระดับ C คือหัวนมที่มันต่ำมากๆเนี่ย ถึงแม้จะใส่ซิลิโคนทรงสูงดันแค่ไหนนะฮะสุดท้ายพอทุกอย่างเข้าที่พอทุกอย่างยุบบวมนะเต้านมมันก็จะคล้อยลงอยู่ดีก็เป็นลักษณะเหมือนลูกตุ้มห้อยอยู่ดีก็ไม่สวยอยู่ดีเพราะงั้นเสริมหน้าอกเพื่อแก้หน้าอกย้วยยานแก้ได้แต่ต้องเป็นหย่อนคล้อยระดับ A เท่านั้นครับ